ครับและตรงนี้นะดูง่ายๆครับมะละกอ โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
พี่
โอ้ย
ใจเย็นพี่
ครับมันดำเนินจริงๆดำเนิน
ท่านผู้ชมดูอยู่พี่ใจเย็นพี่
ครับ โอ้ยหายากครับ สุดยอด
สำหรับวันนี้ก็โอ้โห
ครับ
มาดูผลงาน
งานวันนี้
กี่ตัว
4 ตัว
4 ตัวครับ
สวัสดีครับสวัสดีช่อง Jaranin คนบ้านๆนะครับ วันนี้ผมก็จะได้พาพี่น้องมาเที่ยวฟาร์มพี่โทนี่นะครับ
ครับผม
พี่โทนี่นี่ก็ ปกติก็ทำงานด้วยกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลังๆแกก็เป็นไรพี่ทำไมไม่อยากทำงานโรงแรมแล้วเหรอ
คือ อาชีพของผมที่ผมชอบใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วก็อิสระครับผม
ทำมาเยอะแล้วเนาะ
ครับทำมาเยอะแล้ว
กี่ปีพี่งานโรงแรม
โอ้ไม่ต้องพูดถึงมากี่ปีครับ จะให้ดูหัวเลยครับ
<laughs> กี่ปีพี่เอาคร่าวๆ
ประสบการณ์โรงแรมก็น่าจะ30กว่าปีครับผม
30 กว่าปีใช่ป่ะ
ครับผม30กว่าปีก็เลย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เบื่อเนาะ
ประสบการณ์ เห็นหมดทุกอย่างอะไรทุกอย่างเราก็เอาที่ว่า
อ๋อโอเค
เราเคยฝันเคยชอบไว้อะทำแบบนี้แบบนี้ปกติผมทำงานโรงแรมนะครับ
อืม
ตื่นเช้าไปทำงานโรงแรม
อืม
เลิกงานมาผมก็ไปหาทำการแสดง
โอเค
เล่นดนตรีอย่างเงี้ย
อ๋อ
เล่นตลกอย่างเงี้ยร้องเพลงอย่างเงี้ย
อืมผมเพิ่งรู้เนี่ยพี่มีเบื้องหลังเกี่ยวกับ
คือจะ ครับผม
ความบันเทิงอย่างเงี้ยโอ
ครับความบัน้เทิงนะครับผมที่นี่ก็
พูดอีสานได้ไหมพี่
บ่ได้ครับผมเมาอีสานไม่เป็นครับเป็นคนอันต่างชาติครับมีนะครับพาสปอร์ตมีด้วยครับพาสปอร์ตมีด้วยครับ วีซ่าก็มีครับ
โอเควันนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาชมฟาร์มพี่โทนี่นะครับหลังจากที่ผันตัวเองมาทำเกษตรเต็มตัวเนาะ
ครับผม ครับผมเต็มตัวเต็มรูปแบบเลยครับผม
เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง พี่ไปตามพี่โทนี่มาเลยครับวันนี้
เชิญเลยครับมา
ชุดนี้อาจจะดูเหมือนแหยม
เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เผาคลุยและพาแม่ชีเดินเล่นเอ้ยไม่ใช่ดินั่นโธ่ โอ้
ไหนพี่โอ้โหน้ำบ่ออะไรพี่
ครับโอ้ตรงนี้เป็น ปลาดุกครับปลาดุกก่อนครับ อันนี้คือบ่อปลาดุกครับ
ปลาดุกจีนนี่
ระวังนะครับสะพานของผมมีขึ้นมีลงตามระดับน้ำนะ
ปลาดุกจีนเหรอพี่
ครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกอุยนะฮะช่วงนี้ก็เป็นปลานิล
ไหนพี่ให้ ไหนพี่ให้ดูหน่อยดิ
ครับลูกปลาดุกนะครับ
อันนี้เหยื่อพี่เหรอ
ครับผมเหยื่อครับเชิญนะครับเนี่ยได้ ใครมาก็หยิบให้ได้เลยครับ
แล้วพี่จะให้ผมหยิบยังไงเนี่ย
หยิบได้เลยครับหยิบโรยดูได้ครับเป็นความสุขของ
โอ้
นี่คือปลานิลกับปลาดุกให้มันอยู่ด้วยกันแย่งอาหารกันจะได้โตเร็วๆตัวนี้ประมาณเดือนหนึ่งครับ
อันนี้กี่เดือนแล้วพี่
เดือนหนึ่ง
อืมกี่ตัวประมาณกี่ตัวพี่เนี่ย
ครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าผมจะลงไว้นะครับปลาดุก 1,000 ตัวแล้วก็ปลานิล600 ตัว
อ๋อ อันนั้นบ่ออะไรพี่
อันนี้ก็น้องกบครับ
น้องกบใช่ป่ะ
ครับน้องกบ น้องกบครับน้องกบ
เอาเลย
น้องกบตอนนี้เขานอนแล้วเขาพักผ่อนแล้วอิ่มแล้วเขาไม่สนนะ
อันนี้
อิ่มแล้วนี่
คร่าวๆนี่ของพี่โทนี่นี่ เอ่อ
หลับหมดเลยครับ
มีกี่อย่างที่พี่ทำตอนนี้
ตอนนี้ผมบอกว่าไม่กี่อย่างหรอกครับแต่ผมผสมผสานครับผสมผสานคือ
เอ่อ
ใช้ ให้เกิดประโยชน์นะฮะในพื้นที่
ทางนู้นเหรอพี่อ๋อ
ให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่
พื้นที่กี่ไร่พี่
ตรงนี้รู้สึกที่ผมจะดูที่ทำไว้ที่4 ไร่นะก็อีกฝั่งนู้นคืออีกประมาณอีก 8 ไร่ครับผม
สี่ไร่นะ อืม ทำเป็นแบบเกษตรผสมผสานใช่ไหม
ใช่ครับผมมีแปลงผักที่เรา
อ๋อ
ใครมาซื้อมาที่ฟาร์มแต่ให้เราไปส่งตลาดไม่ส่งครับ
อ๋อ อืม
ถ้ากินไม่หมดก็แจกเพื่อนฝูงที่มาเยี่ยมเยียนอย่างเงี้ยให้กินไปเลย
หลักๆนี่พี่เน้นเกี่ยวกับอะไรพี่กบหรืออะไร
เน้นนะครับมันทุกอย่างครับ
เออ
รู้สึกว่าเราอยากทานปลาแล้วก็เอาปลามาทานเมื่อวานก็ผัดเผ็ดกบทอดกระเทียมอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
วานซืนก็เอ๊ะอยากนึ่งปลานึ่งมะนาวลองดูดิปลานิลอร่อยแซ่บเสยครับ
เออ แล้วพี่แล้วยังไงพี่
อันนั้น อันนี้แหละครับอันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบครับนี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะ
อ๋อ
อบแล้วครับนี่ ตัวใหญ่แล้วนะครับ นะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
อ๋อ
ครับผม
ชีวิตแบบพอเพียงนะพี่เนาะ
ครับพอเพียงไม่ต้องไปอะไรมากมาย
สบายใจไหมพี่ทุกวันนี้
สบายใจครับผม ส่วนตรงนี้คือปลาช่อนนา
ขอไปช่อนนาเหรอพี่
ครับปลาช่อนนาเราเอามาจากนาแล้วก็เรามาขังไว้เพาะพันธุ์ไว้
แต่ก็บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ ไม่เห็นนะครับ
ครับ
มุดอยู่ใต้ผักนะครับ
ก็วันนี้บ่มีหยังมากมายนะครับมาเยี่ยมเยียนพี่โทนี่ซื่อๆ
ครับผม
แบบ ให้พี่
ส่วนตรงนี้ ผักบุ้งเลื้อยนะฮะไว้
อ๋อ
ทานกับส้มตำ เพื่อนๆมาบางครั้งก็โอ้ขอหน่อยสัก2 โล 3 โลครับ
อ๋อ
จัดครับ นี่ครับ ผักบุ้งครับผักบุ้งเลื้อยนะฮะ
โอ้พื้นที่ยาวมากเลยนะพี่โทนี่
วันนี้เพิ่งเก็บไปฮะเพิ่งเก็บไป ครับผม ครับ
ดูเลย
บรรยากาศใจกลางเมืองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไป นี่เป็นบ่อบัวนะครับบ่อบัวครับสลายเจนุชของเรานะฮะดูแล
มีปลาไหมพี่ปล่อยปลาป่ะ
ป่ามีครับมีไอช่อนนะฮะโอ้โห
เหรอ
ไอช่อนของเรามีแล้วก็ปลาหมอรวมกันด้วยฮะตรงนี้ยี่สกตะเพียนรวมหมด
อืม โอ้แล้วมีนกด้วยพี่
ครับบรรยากาศนะครับยามเย็นยามเช้านกจะร้อง
ธรรมชาติสุดๆเลยนะ
ครับผม
คักบ่พี่
โอ้ยสุดยอดครับ
คักอีหลี
สุดยอดครับ บอกไม่ได้ครับบอกบ่ถือครับ
ต่างกันไหมต่างกันไหมกับชีวิตโรงแรม
ครับต่างกันมากครับ
ทุกวันนี้
อยู่แบบนี้คือ รู้ไหมตื่นเช้ามานะ
ครับ
สวดมนต์ไหว้พระยามเช้าตี
เออ
4 ตี 5 เนี่ยมีความสุขนะตอนเช้าพอเสร็จปุ๊บใช้เวลา1
อือฮะ
ชั่วโมง
อือฮะ
สวดมนต์อะไรเสร็จเราก็ไปรดน้ำผัก
อ่าโอเค
พอสายๆหน่อยประมาณ7 โมงให้อาหาร
อือฮึ
อาหารปลาอาหารกบ
อืม
มีความสุขมากครับ
ซึ่งต่างกับตอนทำงานใช่ป่ะทำงานมันต้องแบบ
ครับผม
ตื่น
ใช่ครับอาชีพการบริการที่เราทำอยู่นะ
ตื่นมาแล้วก็ อือฮึ
เรารู้หมดแล้ว
อือฮึ
แต่เราเอามาประยุกต์และเปรียบเทียบ
เออ
ที่เราทำอยู่
โอเค
หนึ่ง การบริการยังไงเรารู้แล้วเราก็ต้องมาทำกับมันที่ว่าเราจะบริการ
อือฮึ
นะ
อ่าฮะ
ผักปลากบ ทุกอย่างที่เราทำมาอยู่แล้วบริการมันยังดีมันก็ผลตอบแทนมันก็มาเรื่อยๆครับ
อ่าฮะ แต่ถ้ามาทำเกษตรนี่ต่างกันใช่ป่ะ
ต่างกันครับแต่ใช้
เออ
สูตร และจิตวิทยาที่เราทำงานโรงแรมมาด้วย
อือฮึ โอเคโอ้ได้ความรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ครับผมเอาตัวนั้นแล้วมาประยุกต์
อือฮึ
แล้วถ้าเรามาประยุกต์ปุ๊บเฮ้ยมันใช่นี่ บางครั้งน่ะทำงานโรงแรมมา เลิกงาน5 โมง
ครับ
ทุกคนอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ผม
อืม
จึงอยู่ที่มีรองรับอยู่คือผม หาเครื่องเสียงดนตรี
อ๋อ
อาจจะไปกลับมาก็ประมาณเลิกเสร็จก็เที่ยงคืนเก็บข้าวของมากว่าจะได้นอนก็งีบหนึ่ง
แต่ช่วงนี้พอมีงานไหมพี่
โหช่วงนี้ครับไม่ต้องนะครับพี่โควิดมาทำลายนะฮะ
<laughs> โอเค
ครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่พาไปดูกบน้องกบนะ
ครับเชิญนะครับ โอ้ยนี่ผมน้องกบของเราโตแล้วโตแล้วตัวนี้อ่ะ
ว้าว
เชิญชมครับ3 ตัวโลครับ3 ตัวโลอ่ะราคามิตรภาพไม่แพงครับซื้อที่ฟาร์มโลละ100โลละ100ครับ ความสุขความสุข
อันนี้ขายได้เลยใช่ไหมพี่
ครับขายได้เลยครับ
โอ้
ถ้าซื้อเราก็ขายจะไม่ซื้อเราก็ไม่ขายครับ
อายุประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้แหละครับผมให้4 เดือนครับ
4 เดือนขายได้เลยใช่ปะ
ครับผม 4 เดือนกว่าๆนะครับ
โอ
ครั้บผม เราเลี้ยงแบบธรรมชาติแล้วเสร็จแล้วก็มาปล่อยให้มันเล่นน้ำ
อ่าฮะ
ครับผม
โอ้
เพื่อจะได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปต่อฮะ
โอเค
ครับผม ตรงนี้อีกบ่อบัวหนึ่งนะครับ
อ่าฮะโอเค
ใกล้ๆดูเลยนะครับโอ้ยมีความสุข ครับและตรงนี้นะดูง่ายๆครับมะละกอ โอ้ดำเนิน เธอสวยเหลือเกินดำเนินของพี่
พี่พี่
โอ้ย
ใจเย็นพี่
ครับมันดำเนินจริงๆดำเนิน
ท่านผู้ชมดูอยู่พี่ใจเย็นพี่
ครับ โอ้ยหายากครับ สุดยอด เยี่ยมไหม รักจริงๆ โอ้เธอจ้า รักจริงๆครับดูแล้วก็มีความสุขนะครับโอ้ดูดีดูดี มีความสุขมากครับ
ท่านที่ไม่เคยมาดูช่องนี้ก็อาจจะแปลกใจนะครับ
ครับ ครับไปใจหน่อยหนึ่งครับวันนี้เนี่ยผมเตรียมแล้วเชิญนะครับ ผมเตรียมไปแล้ว ตรงนี้เป็นแปลง
แปลงอะไรพี่เนี่ย
ที่เราจะ เพาะพันธุ์หรือวานกล้านะฮะ วานกล้า วานกล้า
เป็น
ครับผมตรงนี้ผมลงไปแล้วครับผม
ผักอะไรพี่
ตรงนี้ผมลงไปแล้ว
ผักอะไรพี่
ถั่วฝักยาวครับ
ถั่วฝักยาวใช่ไหม
ครับมี2,000หนึ่งเราแยกอีก1,000อยู่ฝั่งนี้อีก1,000อยู่ฝั่งนี้
เอาเนี่ย
ครับผม มี2,000นะแยกกัน
อืม
เราจะดูผลผลิตว่า2,000นี้ มัน ทำการผลผลิตเท่ากันไหม ในราคาที่ว่าแตกต่างกัน
โอเคพี่
10 บาทเนี้ย
อ๋อ
ครับผม
ทำไปเรื่อยๆนะพี่นะใช่ป่ะ
ครับผม ครับ เมื่อกี้สูบน้ำอยู่ครับแล้วก็ นี่แหละครับก็เลย เนี่ยสูบน้ำทิ้งไว้แล้วเราก็
อืม
จะหว่านนะฮะอันนี้นี่คือ ผักบุ้งครับที่เราจะลงนะครับ
อ๋อพี่ปลูกผักบุ้งด้วยผักบุ้งอะไรพี่ผักบุ้งจีนใช่ป่ะ
ใช่ครับผักบุ้งนะฮะ อันนี้ผักบุ้งนี่ก็ผักชีนะครับ ผักชีเตรียมไปแล้ว อันนี้ผักชีครับ เม็ดผักชีนะครับ
อ๋อ ทำไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ครับเรื่อยๆนี่อันนี้คือกะเพราครับ
ชีวิต อ๋อโอเคพี่
กะเพราเตรียมแล้ว โอ้อยู่ไม่ได้เลยอยากจะลงมือ
สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่โทนี่มากเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพาทีมงานมาตกปลาได้ป่ะพี่
ได้ครับผมโอ้
ยินดีต้อนรับไหม
ยินดียินดีครับผม ยินดีครับรู้สึกว่าโลของเราก็โลละ800ครับผม
โอเคป่ะ ไม่ใช่
เป็นปลาแบบธรรมชาติครับต้องราคาสูงหน่อย
มันจะตกได้ป่ะพี่ตกได้ป่ะบ่อไหนพี่บ่อไหนพี่แนะนำหน่อย
พูดเล่นครับพูดเล่น ฮะ บ่อของเราคือมัน
บ่อไหนบ่อไหนที่พี่จะให้ตก
มีสองบ่อครับบ่อนี้กับบ่อนู้นครับตกได้ครับ
บ่อไหน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะให้ทีมงานพัทยาฟรีดอมมา
ครับผม ครับผม
ตกปลานะเดี๋ยวผมจะถ่ายต่อ
ได้ครับ ครับผม
เอาสำหรับวันนี้ผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับความรู้
ครับผม
และก็แนวทางเนาะ
ครับผม
ก็เป็นรุ่นพี่ที่ผมนับถือตลอดเนาะทำงานเคยทำงานร่วมกับผมมา
ครับผม
ก็หลายปีเนาะ
หลายปีครับหลายปีดูหัวก็รู้แล้วครับ
ก็ ท่านจะเห็นว่าพี่โทนี่อาจจะเป็นแบบ อารมณ์ดีนิดหนึ่งแต่ว่าแกจะดีมากเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ในเวลาทำงานจริงจังมากเลย
ครับผม
ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายเด้อครับขอบคุณคร
ครับผมสวัสดีครัับ
บ ครับผมหลังจากเมื่อ วานนี้ใจเยี่ยมชมพี่โทนี่ แล้วมื้อนี้ก็สิได้มา ตกปลา หาอยู่หากินเนาะ ตกปลาในบ่อพี่โทนี่มากับทีมงาน Freedom Fishing Pattaya
ครับสวัสดีครับ
เอ็ด
ได้ไปแล้ว
มีความหวังไหมมีความหวังไหมวันนี้
มี
มีป่ะ
อยู่ครับ มีปลากินแน่นอนปลาช่อนเผา
ชัวร์เปล่า
ดูว่า แต่มันอาจจะ ไม่ใหญ่เท่าที่คิด
มากี่คนวันนี้
วันนี้พาทีมงานมา2 คน
ปกติทีมงานมีเป็น10มาสองคนนี่นะ
ทีมงานไม่ว่าง ก็เจ้าของบ่อกลัวด้วย
<laughs> พี่โทนี่กลัวจะมาล้างบ่อแกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวติดตามกันไปเบิ่งว่าจะได้จักตัวครับพี่น้อง ถ้าคาดว่าน่าจะได้อยู่เพราะว่า บ่อธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติครับกินง่าย
ได้เหยื่ออะไรเอส
เป็นเหยื่อปลอมครับกบทราย
เหยื่อปลอมไหนอยู่ดิ
เป็นกบทราย
อ๋อโอเค อันนี้ ปลาอะไรตกปลาอะไร
อันนี้สำหรับ
ทั่วไป
ทั่วไปก็จะเป็นปลาชะโด
อ๋อเหรอ
ปลาชะโดก็ได้
ปลาช่อนปลาอะไรเนี่ย
ปลาช่อนก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กับชะโดกับปลาช่อนส่วนใหญ่ ก็จะมีเบ็ดที่ค่อนข้างจะแข็ง
แต่คราวที่แล้วที่ถ่ายมันปลาตัวเบลอเลยนะปลาอะไรนะที่อยู่ในบ่อ ไอ้ที่คลิปแล้วอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะ
อ๋ออันนั้นเป็นปลาสวายเอ้ยปลาบึกครับ
โอ้
วันนั้นก็25 โลครับ
อันนั้นจะตกง่ายกว่าใช่ไหม
นั่นง่ายกว่าครับอันนั้นเป็นใช้ตะกร้อตกหน้าดิน ตกปลาหน้าดินเหมือนปลานิลทั่วไปแต่เราเกี่ยวปลายเป็นขนมปัง
มีช็อตเด็ดไหมวันนี้ คาดว่ามีช็อตเด็ดไหม
มีครับมีแน่นอนวันนี้
ไม่ใช่ให้พี่รอมาเป็น5 ชั่วโมงยังไม่ได้สักตัวนะ
มันต้องได้ดิพี่ ปลากินแน่นอน
เอาเดี๋ยวติดตามไปเบิ่งพี่น้องเดี๋ยว เฝ้ารอเบิ่งว่าสิได้จักตัว
ครับ เดี๋ยวนะมีตีน มีขากบ
ตกจน <laughs> ตกจนเบ็ดหัก มันหักหรือมันหลุด
หลุด
เอาเหรอ โอ้หลุดเหรอ
ตาย
ฮะ
ส่งกันในต้นข้างหลังส่ง
เออส่งก่อนแล้ว
หลังส่ง
ตัวมันเล็ก
ร้อย
เบาๆเบาๆ เออเอาขึ้นบก
ไซส์งาม
สวยงามๆ ถ่ายไม่ถ่ายใกล้มาใกล้
ครับ สวยงามครับโอ้โหฝีมือ โอ้โหมาแล้วครับทีมงานกิโลดี
ประมาณครึ่งโลครับ
ประมาณครึ่งโลโอ้โหครับดูเลยครับ เป็นไงครับ บ่อบัวของเราป่าธรรมชาติครับป่าธรรมชาตินะ แวะเวียนมาได้เลยเห็นไหมฮะ วันนี้ได้ไป2 ตัวแล้วฮะหมานบ่อบัวของเรา อ่ะ
โอเค
ดูนะครับ สายใหญ่นะครับสายใหญ่ เท่าแขนนะครับเท่าแขน
โลประมาณ6 ขีด
ตัวเบลอเลยตัวนี้
นี่กัดเลยกัดแรงกัดแรงด้วย
ต้นเทพปลาช่อน
เทพปลาช่อนเลย
ครับ
อ้วนตึ๊บเลย
โอ้วันนี้คุณวันนี้คนเดียวเลย <laughs> 3ตัวเลย
ครับ
เพิ่งกินปลากระดีไป
เอาเลย ยังได้กี่ตัววันนี้
ยังครับผมต้องหน้าดินครับหน้าดินอย่างเดียว
<laughs> โมอีกแล้ว
ผมราชาแห่งหน้าดิน
โอ้
ย่อมย่อม
เทพจริงวันนี้
บรรลัยพี่ต้นบรรลัยเยอะ ติดนี่อย่างเดียว
อันนี้ไซส์ธรรมดาเนาะไซส์นี้
ธรรมดาประมาณ3 ขีด 2-3 ขีดนะ
โอ้เหรอ
ใช่
ประมาณนี้ ครับ โอเคครับ
สำหรับวันนี้ก็โอ้โห มาดูผลงาน
งานวันนี้
กี่ตัว
4 ตัวครับ
4ตัว
4 ตัว
เบาๆเบาๆวันนี้
ผลงานใคร
เดี๋ยว ผลงานน้องครับเทพปลาช่อน
หัวหน้าชมรมนี้วันนี้โอ้โห
นะชมรมไม่ใช่ครับไม่ใช่แนวไม่ใช่แนว
ไม่ใช่ที่เหรอ
ไม่ใช่แนวครับผม
โอ้ พอป่นพอแจวเลยอ้าวฝาก ทีมงานหน่อย
ครับฝากติดตามช่อง Freedom Fishing Pattaya และช่อง Jaranin คนบ้านๆด้วยครับ
ทีมหน้าไปไหนต่อปะ
คลิปหน้า คอยติดตามครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นั่นแหละ โอ้ยมีความสุขครับพี่น้องเอ้ย